สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ จากสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนี้ที่ต้องพูดตามตรงว่าไม่สู้จะดีนัก หลายๆท่านก็พยายามจะดิ้นรนหารายได้เสริมหาอาชีพเสริม แต่ก็มีข้อจำกัดหลายด้าน หรือหลายๆท่านมีเงินทุน ก็ไปลงทุนผิดที่ผิดทางนะครับ มีการเกิดการโดนหลอกเสียหายกันอย่างมากมายตามสื่อสาธารณะที่เราได้เห็นอยู่นี้ ถ้าใครประสบปัญหานี้อยู่ แล้วก็ต้องการที่จะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำ LG Subscribe Thailand นะครับ LG Subscribe Thailand คือบริษัท LG ประเทศไทยนะครับได้เข้ามาทำในรูปแบบ Subscription แล้วก็รับตัวแทนอิสระนะครับเน้นย้ำนะครับบริษัท LG ประเทศไทยนะครับได้มาทำในระบบ Subscription รับตัวแทนอิสระในพื้นที่ไหนพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเลยนะฮะรวมไปถึงนครปฐมพระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทราชลบุรีใน 9 จังหวัดนี้นะครับทุกท่านเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านถ้าสนใจเป็นตัวแทนอิสระแบบนี้อีกรายได้อีกช่องทางหนึ่งและไม่ต้องกลัวโดนหลอกไม่ต้องลงทุน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดต่อผมเชษได้นะครับเรามีการอบรมให้ข้อมูลในทุกๆวันศุกร์และมีการเรียนนะครับในส่วนเรียนรู้ในส่วนของผลิตภัณฑ์หรือก็สอบถามมาที่ผมนี่แหละเพราะนั้นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านไหนที่ต้องการมีรายได้วันนี้ต้องขออนุญาตแนะนำว่าเลือกบริษัทที่มั่นคงทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วไม่ได้เริ่มที่การลงทุนอันนี้คือความปลอดภัยในระดับหนึ่งนี่คือความปลอดภัยในระดับหนึ่งเพราะอะไรฮะการลงทุนต่างๆเป็นความเสี่ยงวันนี้อย่าเชื่อในส่วนของคนที่เราไม่รู้จักนะครับแม้กระทั่งคนที่รู้จักต่อให้ได้ข้อมูลอย่างครบถ้วนก็ต้องมีการอะไรฮะมีการไตร่ตรองอย่างดีเพราะฉะนั้นสนใจอีกหนึ่งอาชีพติดต่อผมเชษ LG นะครับวันนี้ผมมั่นใจและทุกท่านรู้อยู่แล้วหลายๆท่านใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า LG อยู่ในรูปแบบ Subscription ทำให้เราเป็นตัวแทนอิสระไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ เป็นช็อปหรือว่าจะเป็นส่วนของการแนะนำโดยธรรมชาติก็สามารถทำได้เช่นกันสนใจก็ติดต่อผมในทุกช่องทางที่ท่านเห็นในสื่อสาธารณะอยู่นี้นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราไปชมก็มีในส่วนของผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนบ้างนะครับ มาผมอยู่ที่บูธนะฮะ เครื่องกรองน้ำที่หลากหลายดีไซน์นะครับตู้ถนอมผ้าแบบนี้นะฮะ ตู้เครื่องซักผ้าแบบ Wash Tower แบบนี้นะครับซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากๆเลยนะฮะในอนาคตเราจะมีโน้ตบุ๊กนะครับแต่วันนี้จอมอนิเตอร์แบบนี้ก็มีให้ ตัวแทนทุกท่านได้ไปนำไปเสนอนำไปจัดจำหน่ายแล้วมีกลุ่มไหนอีกมีกลุ่มแอร์ครับนี่ฮะ แอร์ที่ติดตามบ้านนี่แหละครับเนี่ยฮะ มีอะไรอีกมีเครื่องฟอกอากาศครับผม มีเครื่องฟอกอากาศนะฮะ มีอะไรอีกมีตู้เย็นนะครับ นี่ ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่ตึกวันแบงคอกนะครับ ตู้เย็นหลากไซส์หลายขนาดเอ้าพลาดไปได้ยังไงนี่ฮะตู้เครื่องซักผ้าก็มีทั้งฝาบนแบบนี้ เครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ แล้วก็เครื่องซักผ้า ฝาหน้านะฮะ นี่คือผลิตภัณฑ์ ของ LG ซึ่งจริงๆมีหลากหลายกว่านี้มากแต่ด้วยข้อจำกัดของพื้นที่แม้จะเป็นช็อปสำนักงานใหญ่แต่ผลิตภัณฑ์เยอะก็ทำให้พื้นที่ใหญ่ๆนี่แคบไปเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็ตบท้ายมาด้วยนี่ฮะ เพราะนั้นท่านจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ LG มีเยอะแยะมากมายหลายๆท่านใช้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกับกันวันนี้ท่านสามารถมาร่วมงานกับผมเป็นตัวแทนอิสระนะครับ เป็นตัวแทนอิสระเน้นย้ำนะครับ ไม่ต้องไปเบียดบังเวลางานของท่านนะครับ ก็สามารถทำได้จะเป็นตลาดแบบไหนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีไซน์ในส่วนของการทำงานนะครับ สนใจก็ติดต่อผมเชษฐ LG อย่าลืมนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านที่ต้องการมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมก็ทักทายผมเข้ามาได้เลยนะครับ ทักทายผมเข้ามาได้รอนะครับ รอบริการทุกท่านรอให้ข้อมูลนะฮะ รอแนะนำทุกท่านเลยนะครับ สนใจติดต่อผมในช่องทางที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ สวัสดีครับ เรามีนวัตกรรมต่างๆ มากมายเลย เรียนเชิญทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ